สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท่ EP ที่ 77 นะครับผมก็ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวไก่ไปปักธงกันในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้นะครับเราจะไปแบบแรงแกนเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ชุดฟรีไปเนาะก็ชุดนี้นะครับแลกได้จากโทเค็นในเว็บนั่นเองนะครับก็ราคาต่อชิ้นนะครับจะอยู่ที่50โทเค็นนะครับผมก็วันนี้ครับไปแรงแกนเหมือนเดิมเลยนะครับตามนี้เนาะแล้วก็นะครับสำหรับชุดนี้ครับหาแลกได้จากโทเค็นเว็บตรงนี้เลยนะครับหน้านี้เลยนะครับก็ราคาต่อชิ้นนะครับจะอยู่ที่50โทเค็นนะครับผมนี่เลยนะครับก็เป็นในของชุดอันนี้เลยนะครับเป็นชุดเดวานี่นะครับก็พี่ใส่แล้วก็เสื้อกางเกงไปนะครับแล้วก็นะครับสำหรับแว่นนะครับแว่นอันนี้นะครับได้มาจาก Lucky Royal เนาะแล้วก็นะครับทรงผมเหมือนกันนะครับได้มาจาก Lucky Royal เหมือนกันแล้วก็รองเท้านะครับเป็นกิจกรรมของอโลกนะครับเจมแจกเนาะก็ตามนี้นะครับแล้วก็นะครับสำหรับท่าทางนะครับก็มีตามนี้เลยนะก็วันนี้เปลี่ยนท่าทางนิดนึงนะครับนี่ก็มีท่าเตะหน้านะครับแล้วก็นะครับมีท่าอันนี้เลยนะครับเป็นท่านอนตายนะมั้งนะไม่แน่ใจนะครับเนี่ยมันนอนแล้วก็เอื้อนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ครับจะมีเป็นท่าทางแรงแกนนะครับ signature ของเราเลยนะครับแล้วก็มีท่าปักธงนะครับแล้วก็พวกท่าต่างๆเช่นท่า MP0 ท่าสก้าแล้วก็ท่า AK นะครับตามนี้เนาะก็ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ EP นี้นะครับพี่จะรอดจากการโดนด่าหรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าไป let's go นี่ไปหล่อเท่ไปหนึ่งทีหล่อเท่จัดโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหาผู้บ่าวผู้สาวกันดีกว่านะห้องนี้ครับคนเยอะครับ13คนครับตรงนี้เขายืนแอคกันอยู่เป็นแถวเลยตรงเนี้ยเฮ้ยโคตรเท่โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่ <laughs> เตะหน้าด้วยเตะหน้าไปเรากดด้วยครับนี่กดไปชืบนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเราย่อเขาหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเราแบบขอแบบกดท่าแบบไวๆหน่อยละกันนะทุกคนครับนี่เดี๋ยวผมขอแบบแอคไปเลยละกันนะครับขอพนมมือไปทีนึงนี่ขอฉีดน้ำหน่อยว่าสั้นนะฮะพนมมือชึบชึบชึบนี่นะฮะแล้วก็กดท่าสกาไปทีนึงครับนี่โคตรเท่เฮ้ยเริ่มมีผู้สาวเดินมาหาว่ะทุกคน <laughs> เริ่มมีผู้สาวเดินมาหาว่ะแล้วก็นี่กดท่า AK ไปทีนึงครับนี่โคตรหล่อโคตรเท่ตึงนะตึงนะตึงนะว่าสั้นนะฮะแล้วก็ครับเดี๋ยวเรากดอะไรไปดีฮะทุกคนครับนี่นะครับกดแรงแกนไปทีนึงเลยนะครับเราจะไม่ไปคุยกับใครนะนี่แรงแกนไปแล้วก็เตะหน้าอาชืบนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปแอคกันเลยดีกว่านะทุกคนครับEP นี้ไททันต้องมาแล้วป่ะทุกคนไททันแบบหายสาบสูญไป จากเราเป็น10คลิปเลยฮะ20คลิปแล้วเผลอๆเนี่ยปักธงว่าสั้นนะลองปักธง <laughs> นี่เตะหน้าไปทีนึงอาชึบมันทุกคนเดี๋ยวเราแอคกันเลยดีกว่าทุกคนครับมาเดี๋ยวผมต้องการไททันผมอยากให้มีไททันอะ EP เนี้ย ขอมีไททันได้ป่ะขอไททันได้ป่ะทุกคนนี่ไม่บาไม่ปักฮะธงฮะเดี๋ยวเราจะปักใจฮะขอปักใจได้ไหมพิมพ์ก่อน ขอปักใจได้ไหมขอปักใจได้ไหมนี่ขอปักใจได้ไหมขอปักใจได้ไหม <laughs> นี่นะฮะแล้วก็ให้หัวใจไปอีกทีนึงครับทุกคนครับนี่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรเท่ฮะทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่าทุกคนครับมา1 2 3
Me girl until I tell you to stop. Go girl, it's your birthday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 .
โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่แล้วก็ปักอีกทีนึงอะชืบแล้วก็พนมมือไปนี่โคตรหล่อโคตรเท่บอกเลย <laughs> โคตรเฟี้ยวนะฮะแล้วก็นี่ครับอันนี้ไปนะครับกด AK ไปนะครับเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอ้ยนี่นะฮะโคตรเฟี้ยวนะฮะโคตรเฟี้ยวแล้วก็กดถ่ายแรงอีกทีนึงเอ้ยพี่ท็อปมาสั้น โอ้ยมีคนรู้จักเฉยทุกคนครับนี่แล้วก็กดท่านี้ไปครับนอนนอนคือตายนะแล้วก็กดพนมมือไปอีกทีนึงนี่โคตรเท่โคตรเท่โอ้โหคนมุงเต็มเลยทุกคนครับโอ้โหมุงเต็มเลยมีแต่คนตึงๆฮะแล้วก็กดท่าไหนดีท่าสกานะครับแล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงอันนี้นะครับนี่น่ารักนะครับแล้วก็กดท่าสกาไปแหมรักนะรักนะทุกคนไปดิรักนะทุกคนไปดิ <laughs> แม่งเจ้าชู้ยังวะนะทำมันรักหลายใจจังวะแล้วก็พนมมือไปตึงโบ๊ะนะฮะเอ้ยคนนี้ไม่มีแข่งมาโคกับเรานี่เอาปะละเอาปะละนี่เอาปะละเอาปะละเอากับเราเปล่านี่เอากับเราเปล่าเรารัวกว่านะเรารัวกว่านะอันแน่นะแล้วก็กดธงไปอีกทีนึงอ่ะปึ๊บแน่แล้วก็กดถ่ายแรงแกนอันแน่เว้สาวหลงสาวหลงเนี่ยชอบแบบคนเนี้ยเฮ้ยเราชอบเธอนะบอกก่อน เราชอบเธอนะนี่เราชอบเธอนะอันแน่ แล้วก็ให้หัวใจไปทีนึงนี่แหมน้องสาวแหมน่ารักน่ารักน้องผู้สาวน่ารักนะนี่แน่มีผัวยัง <laughs> มีผัวยัง <laughs> ขอโทษที่ใช้คำแบบนี้นะทุกคนแล้วก็กดท่าอันนี้ไป CF โอ้โหลั่นบอกเลยลั่นเลยแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปทีนึงอาชิบนะฮะแล้วก็ด้านหลังเขามีอยู่ปุ๊บแล้วก็มุดขอมุดน้องเขาหน่อยแล้วกันทุกคนแต่ผมว่าห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราปักธงกันดีกว่าทุกคนครับไปทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ปักธงให้น้องเขาไปทีนึงอาชิบแล้วก็ถ่ายแรงแกนไป นี่โคตรเท่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับคนก็แอบเยอะๆอยู่นะก็มีแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้มีผู้สาวอยู่นะครับตรงนี้เขานั่งอยู่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเขามากับแฟนเขาเปล่าด้านหลังนั่นน่ะหน้าคนนั้นแฟนเขาเปล่าเนี่ยคนนั้นแฟนเขาเปล่าเนี่ยย่อๆทีนึงครับ ย่อๆไปทีนึงครับแล้วก็ครับให้หัวใจเข้าไปทีนึงครับนี่ให้หัวใจไปอันนี้นะฮะน่ารักนะครับย่อๆให้หัวใจอีกทีนึงนี่แม่เขาให้หัวใจเราด้วยทุกคนโคตรเฟี้ยวนะฮะเดี๋ยวเราไปหาใครดีครับตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้มีสองสาวอยู่นะตรงเนี้ยเอ้ยตรงนี้มีสองสาวอยู่ครับเดี๋ยวเราไปมุดกับผู้สาวนิดนึงแล้วกันนะครับมุดผู้สาวนิดนึงครับไอ้ขอมุดนิดนึงนะฮะขอมุดนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ขอมุดก็ให้หัวใจทีนึงครับนี่ให้หัวใจไปอาชืบนะฮะโคตรเท่บอกเลยเนี่ยย่อเดี๋ยวถามก่อนนะครับชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนี่นะชื่ออะไรนะเอาพิมพ์ภาษาอะไรอีกเนี่ยโอ้เตะหน้าไปออกไปโอ้ยเดี๋ยวเขาไล่ผมอ่ะทุกคนเดี๋ยวเกินไปเขาไล่ผมว่าให้หัวใจไปทีนึงครับไปไหนอะถามก่อนไปไหนกวนตีนแม่งเลยฮะไปไหนนะฮะนะไปไหนนี่นะไปไหน <laughs> นะครับแล้วก็เตะหน้าเตะหน้าเตะหน้าอันแน่เตะหน้าไปอาชืบนะฮะแล้วก็กดนี่ถอยดิ <laughs> โอ้โหทุกคนโดนสาวไล่ฮะทุกคนครับเอาไงดีทุกคนโอ้โหดูดิเขามาคู่กันนะฮะเฮ้ยโดนสาวไล่ว่ะทุกคนผมไม่ได้เอาท่าปาดคอมาต้องโดนปาดคอแล้วป้าอย่างเงี้ยนะครับต้องเตะหน้าแม่งเลยฮะทุกคนครับนี่เตะหน้าไปนี่เตะหน้าเคกาวะ โอ้โหเกินนะเดี๋ยวเรามากับผู้บ่าวคนนี้ก็ได้นะทุกคนครับเอ้ยนี่เอ้ยนะครับย่อผู้บ่าวทีนึงเอ้ยมาเดี๋ยวเราปักธงแอคกับผู้บ่าวดีกว่านะครับนี่นะโคตรเท่บอกเลยเฮ้ยนี่เราต้องปักธงแอคกับผู้บ่าวตรงนี้นะทุกคนครับมาแล้วก็ตรงนี้มีผู้สาวคนหนึ่งนะตรงนี้นะมีผู้สาวอยู่คนนึงนะคนเนี้ยนะครับผู้บ่าวผู้สาวนะครับนะทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่า2 3นู่นเดี๋ยวแม่งแบบโอ้โหด่าผมเฉยไม่ใช่เขาไม่ได้ด่าผมหรอกเขาว่าผมเกะกะนู่นนี่ไปทุกคนเดี๋ยวเราแอคกันเลยดีกว่านะทุกคนครับมา1 2 3
Leave it in my lap in case some shit go down.
นี่แล้วก็ถ่ายแรงไปนะฮะแล้วก็นี่นะฮะกดท่านี่ไปไอ้เจิบไอ้เจิบนะฮะโยโยโยเอ้ยมีผู้บ่าวมาย่อเอ้ยย่อย่อมาให้หัวใจผู้บ่าวไปทีนึงครับนี่นะหัวใจผู้บ่าวไปทีนึงแล้วก็นะครับกดท่าพนมมือไปไอ้ชืบนะฮะโคตรเท่คิดว่าเท่มากมั้งโอ้โหคิดว่าเท่เหรอเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวก็เท่นะโอ้โหผู้สาวด่าทุกคนนี่ปักธงอัดหน้ารัวๆไปปักอัดหน้ารัวๆไปนี่ปักรัวๆบอกเลยนี่แล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้าอีกทีนึงอาชืบนะฮะแล้วก็กดท่าสกาไปอาชืบโดนเต้นไก่ใส่ด้วย <laughs> โอ้เกินโอ้ล่องคิดว่าเท่มากมั้งว่าซ่านไม่ได้ดูแพงเลยเฮ้ย 48,000 นะเฮ้ย 48,000 นะเอ้ย 48,000 นะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ดูแพง 48,000 นะเตะหน้าผู้สาวทีนึงอาชืบเตะแปะเข้าให้แล้วก็เตะอีกอ่ะ แปะเข้าให้เนี่ยแล้วก็นี่กดท่านี้นี่กวนตีนกวนตีนเนี่ยทุกคนท่านี้มันกวนตีนเนี่ยทุกคนก็กดท่า AK ไปอวดใครอ่ะโอ้แบบเอาไว้แอคครับเอาไว้แอค นะเอาไว้แอคอ่ะนะฮะนี่เอาไว้แอคอ่ะโอ้โหโดนผู้สาวด่าเฉยสมเพศ <laughs> ล่องสมเพศเฮ้ยไม่มีวิ ผู้สาวไม่มีไม่ร้องดิผู้สาวไม่มีไม่ร้องดิแล้วก็ปักอัดหน้าไปทีนึงอะชึบนะแล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปอีกทีอันนี้โคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ถ่ายอีกถ่ายอีกอันแน่ ปาดคอผู้บ่าวปาดคอไม่ร้องค่ะไม่อินเอ้ยไม่อินแบบไม่มีเป้าไม่มีเป้า <laughs> ทุกคนไม่มีเป้าไม่มีเป้า <laughs> ไม่อินไม่ใช่ไม่อินหรอกไม่มีนะฮะนะครับอย่าแอคขอร้องเอ้ยมีไว้แอคอ่ะก็มีไว้แอคกันนะโอ้โหแหมมีประเด็นกับผู้สาวอ่ะที่โดนเตะหน้าวะทุกคน <laughs> นี่แอคเก่งถ่ายแรงแกใส่หน้าอีกทีนึงแล้วก็กดนี่เตะหน้าไปเตะหน้าเตะหน้ามันเตะหน้ามัน ปาดคอผู้สาวเอ้ยผู้บ่าวปาดคอแต่งตัวโคตรลาบเอา โอ้โหอย่าบูลลี่การแต่งตัวนี่อย่าบูลลี่การแต่งตัวนะขอร้องปาดคอปาดคอมันผู้บ่าวปาดคอผู้บ่าวแล้วก็แรงนี่แรงแกนไปอาชืบนะลาบแล้วทำไมหยอฮะเตะหน้ามันนะ ก็ ยังไงก็ตังเหลือดีกว่าก็ตังเหลือเอ้ยก็ตังเหลือครับอันแน่แล้วผมไม่ได้ท่าปาดคอมาท่าข้าปาดคอมาน่าจะสุดกว่านี้ทุกคนแล้วก็นี่พนมมือไปอีกทีนึงอันนี้โคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ อะไรเฮ้ยอะไรนะขโมยตังค์แม่เปล่าลองขโมยตังค์แม่นี่ถ่ายลาวเตะโอ้ยอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่มาเล่นเพื่อนบ้านอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่ไอ้นี่มันบูลลี่แบบโหผู้สาวเอ้ยโอ้เกินนะเกินนะเกินนะ เกินนะเกินนะเกินนะนี่ทุกคนไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าโหร้องอย่าหาทำเตะหน้าอีกทีนึงไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าไปห้องนี้เดี๋ยวมีประเด็นยาวนะทุกคนครับด่ามันด่ามันด่ามันแล้วก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงอ่ะชึบไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปปิ้วเปลี่ยนห้องกัน นี่แหมหมั่นไส้โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวกันดีกว่านะห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับทุกคนครับแล้วก็ตรงนี้เขาบินกันอยู่ในตรงเนี้ยเขาบินกันอยู่ในตรงเนี้ยเชดผู้สาวแดงๆนี่โคตรเฟี้ยวนะผู้สาวแดงๆทุกคนตุ้ยนะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาใครดี คนนี้ก็ได้นะคนนี้เขาจีบกันอยู่เนี่ยคนนี้เขาจีบกันอยู่ให้หัวใจเขาไปทีนึงครับนี่ผู้บ่าวหมอเอฟกับน้องเลดไลท์เขาจีบกันอยู่ฮะนี่ให้หัวใจไปอีกทีนึงอ่ะจืบเฮ้ยเขาให้หัวใจเราด้วยว่ะแต่ว่าเราให้ผู้บ่าวครับเราชอบผู้บ่าวโดนผู้บ่าวปาดคอเตะหน้าแม่งเลยเตะหน้ามันเตะหน้ามันปาดคอกูเหรอฮะฮะปาดคอผมเหรอฮะปาดคอผมเหรอ โอ้เกินปาดคออย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรากดท่านี้ไปทีอย่าทำเขาที่ปาดคอแม่ง โอ้ร้องเลยปาดคอกูเฉยดิเตะหน้ามันเตะหน้ามันเตะ ไปดีกว่ากูนี่มาย่อกับผู้สาวดีกว่านะครับผู้สาวนี่ให้หัวใจผู้สาวไปทีนะครับอะจืบนะครับถามก่อนชื่ออะไรนะฮะ ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนี่นะฮะชื่ออะไรผู้สาวไม่ค่อยสนใจเราเลยฮะดูดิโอ้โหเขาแอคอะเขาแอคท่านี้อะโอ้โหท่าแรนะท่าแรนะครับก็ให้หัวใจไปทีนึงครับชื่อนะครับชื่ออะไรวะเฮ้ยผู้สาว ชื่อหนอบชื่อหนอบชื่อหน่อมอะไรเนี่ยฮะฮะอย่างนอนะฮะพิมพ์ไปให้อย่างนอนะฮะโอ้โหท้อเลยโอ้โหโดนผู้สาวคนตีในท้อเลยนะฮะท้อเลยฮะให้หัวใจไปอีกทีครับอาชิบ ชื่อหน่อยอ๋อ อายุเท่าไหร่นะครับนี่นะครับนี่เขาแอคจัดเลยเขาแอคจัดเลยก็ให้หัวใจผู้สาวอีกทีนึงครับนี่นะโคตรเท่นะโคตรเท่บอกเลยนะผู้สาวเสื้อแรงซีซั่นไม่ใช่เสื้อแรงดิเป็นเสื้อสีขั้นสูงด้วยซีซั่น2นะครับเอ้ย มีแฟนยังนี่มีแฟนยังนี่หาถามก่อนมีแฟนยังฮะแล้วก็เตะหน้าเตะหน้าเอ้าลอยลอยลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วให้หัวใจไปอีกทีนึงอาชืบนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราชวนผู้สาวคนนี้ไปถ่ายรูปดีกว่าไหมนะครับเดี๋ยวชวนเป้า มาถ่ายรูปกันนะครับมาถ่ายรูปกันนี่มาถ่ายรูปกันนี่มาถ่ายรูปกันเราไม่บินเว้ยเฮ้ยไม่บินไม่เอาตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ถ่ายมาถ่ายรูปกันนี่มันเร็วมาถ่ายรูปกันเนี่ยถ่ายรูปกันตรงนี้ตรงนี้เอ้ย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 เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวเราหันฝั่งไหนดีนะทุกคนครับเฮ้ยหันดีๆดิเฮ้ยดีๆผู้สาวดีๆเฮ้ยอ่ะตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ทุกคนนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะทุกคนอ่ะ เขาไม่หันดีๆเดียหันดีๆดิหันดีๆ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 และไอ้นี่มันทำไมมันบินอย่างเดียวเลยโอ้ลอยโอ้ลอยผู้สาวเราลอยให้ทุกคนครับ ลอยไปแล้วลอยไปบนท้องฟ้าแล้วทุกคนครับลอยไปแล้ว ลอยไปแล้วโอ้ทุกคนนี่จ่ายแรงแกใส่คนนี้ไปทีนึง <laughs> แล้วก็เตะหน้าไปทีนึงอาชืบเตะหน้ามันโดนปาดคอเตะหน้ามัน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 อีกทุกคนมาทุกคนครับเดี๋ยวเราแอคปักธงเลยดีกว่าทุกคนครับมาตรงนี้แหละทุกคนครับมา1 2 3เอาตูดบังโอ้โหทุกคนมา <laughs> เราถ่ายรูปกันเลยดีกว่าทุกคนครับมา1 2 3
Get on the floor if you got that booty.
แล้วก็นี่เตะหน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็พนมมือฮะนี่โคตรเท่บอกเลยสุดจัด <laughs> โอ้ลองสุดจัดนะฮะแล้วก็กดท่าเคไปทีนึงครับนี่นะ อย่างเอา <laughs> โคตรเท่บอกเลยเนี่ยสาวหลงสาวรักสาวหลงขอเมียนายได้เปล่าถามก่อน ขอเมียนายได้เปล่านี่ขอเมียนายได้เปล่า <laughs> ขอเมียนายได้เปล่า <laughs> ให้หัวใจไปทีนึงครับอาชืบเข้าให้นี่ขอได้ไหมขอได้ไหม <laughs> ขอได้ไหมผู้บ่าวหมวก F เนี่ยขอได้เปล่าผู้บ่าวหมวก F ให้หัวใจไปทีนึง FC นะ <laughs> ไอ้ขอนะขอนะขอได้ไหมผู้บ่าวนี่ขอเมียนายเนาะเราขอนะนี่แล้วก็พนมมืออีกทีนึงครับนี่นะขอนะบอกก่อน ขอนะขอนะ <laughs> กวนตีนแล้วเอาตีนกูไป <laughs> ไม่ได้เหรอนี่เธอพี่เขาเทมา ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ โอ้เกินนี่ให้หัวใจอีกทีอ่ะจี๊ดนะแล้วก็ปักธงใส่หน้าปึ้มก็ให้ทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าผมโดนด่า FC พี่ชอบค่ะ <laughs> นี่ให้หัวใจเขาน้องทีนึงครับมีคนรู้จักเราด้วย FC ค่ะว่าสั้นทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ปักธงไปปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับมีแต่คนตึงๆนะครับดูดิโอ้โหแต่ว่าคนก็น้อยนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับช่วงนี้คนน้อยมากนะครับโซนฟรีสไตล์นะครับไม่ค่อยเจอแบบตึงๆเลยอ่ะไม่ค่อยเจอแบบพวกสายเติมเลยอะอะไรขอถามหน่อยเจียอะไรเนี่ยคนนี้อุ้ยคนนี้สายเติมนะทุกคนคนนี้สายเติมให้หัวใจไปทีนึงครับนี่นะครับย่อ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 พี่ชื่ออะไรนะครับถามก่อนนะครับ พี่สาวชื่ออะไรนะครับพี่เคยโดนซี่ป่ะอะไรวะเนี่ยฮะพี่สาวชื่ออะไรโอ้โหเสือกด่ามันด่ามันด่ามันฮะเตะหน้ามันเตะหน้ามันนี่เตะหน้ามัน เตะไปเตะหน้ามันอ้าว <laughs> แล้วไปถามเขาอย่างนั้นสมควรแล้วเขาด่าเนาะนะครับพี่สาวชื่ออะไรดีกว่านะพี่สาว ชื่ออะไรนะครับพี่สาวชื่ออะไรนะฮะเดี๋ยวขอมุดพี่สาวหน่อยแล้วกันนะครับนี่ย่อมุดมุดมุดนี่เตะหน้ามันเดี๋ยวฟาดหน้ามันนี่นะไปฟาดหน้ามันนะครับแล้วก็มุดต่อนะทุกคนครับเดี๋ยวเราแอคกับพี่สาวดีกว่านะทุกคนครับนี่ย่อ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 แล้วก็ให้หัวใจทีนึงนี่นะครับนะครับเดี๋ยวถามก่อนเอาเขาไม่ให้เรามุดนะ <laughs> พี่ ขอมุดหน่อยขอมุดหน่อย เขาไม่คุยเราเลยอ่ะ พี่ขอมุดหน่อยนะครับนี่อ่ะพี่ขอมุดหน่อยไปขอมุดหน่อย <laughs> ขอมุดหน่อยแล้วกันนะครับขอมุดนี่ทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคกับพี่สาวคนนี้ดีกว่านะครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเราแอคปักธงเลยดีกว่านะครับทุกคนครับ1 2 3นี่ถ่ายรายการไปทีนึงไอ้นั่นก็ถามคนอื่นอย่างเดียวเลยว่าเคยโดนซี่ไหมแม่งโคตรโรคจิตอ่ะโอ้ท้อเลยนะฮะแล้วก็กดท่า MP ไปนะครับนี่ MP ไปนะครับกูก็ถามก็ไปโดนด่าโอ้ก็สมควรโดนด่าเนาะก็สมควรโดนด่า สมควรโดนด่านี่ใช่ไหมเราช่วยก่อน <laughs> นะเราช่วยก่อนสมควรโดนด่านี่ไปแม่งสมควรโดนด่าจริงไอเนี่ยนะฮะไปถามเขาเรื่อยถามไปเรื่อยนะฮะถามไปเรื่อยนะถามจนเขาด่าแล้วก็มานู่นนั่นนี่ โอ้ <laughs> โหแล้วไงด้วยโอ้เกิน <laughs> นี่แรงแกนถ่ายหน้าแม่งทีนึงฮะแล้วก็ปักธงไปทีนึงอ่ะจื๊บนะฮะนี่ปักธงไปปักธงอัดหน้าปักธงอัดหน้ามันแล้วก็ผมไม่ได้เอาท่าปาดคอมาห้องนี้นะครับเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนท่าปาดคอดีกว่านะทุกคนนะครับแล้วก็นี่นะครับกดท่า AK ไปทีนี่ด่าแล้วไงนะครับ ไป ยุ่ง เรื่องแบบนี้ทำไมไปยุ่งเรื่องแบบนี้ทำไม ก็เตะหน้ามันอีกทีเราก็ไม่ได้ว่าเนี่ย <laughs> โอ้เกินเตะหน้ามันอ่ะเตะหน้ามันทุกคน นี่เตะหน้ามันแล้วก็นี่เตะอีกเตะอีกปื๊บเข้าให้ไอคิวต่ำถูกต้องไอ้ ใช่แล้วสาวแหม <laughs> ใช่แล้วสาวนี่ขอมุดทีหนึ่งอ่ะจื๊บนะมุดหน่อยแล้วกันนะขอมุดหน่อยแล้วกันนะไปถามเรื่องแบบนี้โอ้ใครเขาจะตอบจะบ้าเหรอเอ๊ะแล้วไงนะก็ให้หัวใจผู้สาวทีนี้ครับไม่ได้ให้ไอ้คนนี้นะให้คนนี้ให้คนนี้แล้วถามทำไมอ่ะแล้วถามทำไมอ่ะแล้วถามทำไมเนี่ยฮะนี่เตะหน้ามันทีนึงเตะไป เตะอีกแล้วก็เตะอีกครับ มันต้องโดนอย่างงี้ไว้พวกนี้นะก็นี่โจะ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 นะฮะแล้วทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนปิ้วนี่เนี่ยไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ถ่ายแรงแกนใส่หน้ามันอีกทีนึงไปละเปลี่ยนห้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวกันดีกว่านะห้องนี้ครับคนน้อยนะครับไม่ค่อยมีใครเลยนะครับตอนนี้ครับเวลาประมาณตี 4ด้วยแหละนะครับห้องนี้ครับคนไม่ค่อยมีเลยนะครับตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาย่อพี่สาวคนนี้ดีกว่านะครับคนนี้นะครับแหมรวยจัดนะครับสายเติมจัดนะครับคนนี้ดูดิ แม่นขาอะไรเนี้ยย่อเขาหน่อยละกันนะครับย่อถามก่อนนะครับพี่สาวนะครับเรียกก่อนเลยพี่สาวนี่นะครับพี่สาวไปนะครับแล้วก็ กดท่าไหนดีครับกดท่าเตะหน้าไปทีนึงอ่ะชืบนะครับนี่เตะหน้าไปทีนึงย่อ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 เย็ดแรงแดงว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะนี่ย่อย่อย่อ ให้หัวใจทีนึง นี่กดท่าบูย่าด้วยพี่ชื่ออะไรนะครับถามก่อนนะพี่ชื่ออะไรนะครับ เขาไม่ค่อยตอบเราอะ <laughs> เขาย่อผู้บ่าวด้านหน้าดูดิให้หัวใจไปทีนึงชึบนะครับเขาพิมพ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ชื่อยูค่ะอ๋อ พี่อายุนะครับพี่อายุเท่าไหร่นะครับถามอายุดีกว่านะครับทุกคน น่าจะประมาณ18มั้งนะครับน่าจะ18 19แหละนะครับไม่เกินนี้นะครับน่าจะใช่ตบฟาดหัวไปทีนึง <laughs> 15เองเหรอก็ให้หัวใจไปทีนึงครับเอ้ยแหมเด็กอายุ15เองนะ เดี๋ยวเราปักธงแอคกับยูดีกว่านะขอมุดยูทีนึงครับนี่ขอมุดหน่อยนี่ขอมุดหน่อยนี่ขอมุดขอมุดเอาเขาไม่ให้เรามุดอะไอ้ผู้บ่าวคนนี้ <laughs> มันแย่งสาวเราอะทุกคนมันแย่งสาวเราอะทุกคนโอ้เกินนะครับมุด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 นี่ขอมุดทีนึงแล้วกันนะทุกคนครับดูดิมันแย่งสาวเราอะโอ้ ทุกคนโอ้เกินอย่าแย่งดิเฮ้ย <laughs> โอ้มันแย่งสาวเราเดี๋ยวเรามาหาสองสาวนี่ก็ได้วะทุกคน เดี๋ยวเรามาปักธงกับสองสาวคนนี้ก็ได้ไอ้น้ำแย่งสาวเราดูเกินทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่านะครับทุกคนครับมา1 2เอ้ยเดี๋ยวขอให้ตรงๆก่อนให้ตรงๆก่อนนะทุกคนครับมา1 2 3นี่โคตรหล่อโคตรเท่บอกเลยนะฮะตัวครับ <laughs> ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วโอ้โหไปหาแฟนแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอแอคไทเคตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละนะฮะทุกคนครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับห้องนี้ครับไปทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน EP นี้ครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็สำหรับ EP นี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์แล้วก็ถ้าไม่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับก็สำหรับ EP นี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักโทนเลยนะครับผมจุ๊บๆไปละปิ้วนี่ขอโดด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 แล้วก็ถ่ายแรงอีกทีนึงบ๊ายบายปิ้ว